สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ forfangforyou Channel ครับผม วันนี้ อยู่กับผม for ฟางครับ ผู้ดำเนินรายการ วันนี้จะพาท่านผู้ชม มาชมการเคลื่อนย้ายเครื่องจักร ตอกเสาเข็มไปหน้างานใหม่ครับ และจะตื่นเต้นเร้าใจยังไง ให้ท่านผู้ชมคอยติดตามรับชมนะครับผม ไปครับ ไปรับชม ออกเดินทางครับ มุ่งหน้าสู่สนามบินครับผมภูเก็ต หน้างานใหม่ครับ ได้ไหม
คนไปก่อน
เออ
อย่าเหยียบนะบอกเลยว่าอย่าเหยียบ
ครับ โอ้ไม่เลย ควันออกเลยครับ ไม่ใช้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ใช้
ควันออกฮะ
มันไม่มีไฟอะพี่ต้อง
เหรอ
มันอันตรายไฟท้ายไม่มีแล้ว
ทำไงวะเนี่ย
มันไม่มีไขควงแล้ว
อ๋อนี่ครับติดอยู่ตรงนี้ก็ จะครึ่งชั่วโมงครับ มีปัญหากับไฟหาง ได้กรรไกรมาแล้วลองกรรไกรหน่อยมันแหลมๆนี่ได้ป่ะ ฮะ
ไม่พอแล้ว เออ อีกนิด เดี๋ยวก็ไปทำ ได้
โอ้ยพอดี
โอเค
ได้กรรไกรช่วยชีวิต
พอผมอยู่ในรถไม่รู้ไปไหนแล้ว
<laughs>
โอเค อย่าเหยียบอย่างเดียวนะ
ไปลุยกันต่อครับ <laughs> นี่ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ ท่าอากาศยานภูเก็ตครับ
ถ้าข้าวรัวนั้นไหมถ้าผียกมันผ่อนผี ไปตรงไปเลย ปล่อยตรงผีไปยกว่าผมไม่
ตอนนี้มีปัญหาครับ หาทางเข้าไม่เจอครับตอนนี้ ต้องรอให้คนนำทางไปก่อนครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้ว ฟ้าสางแล้วครับ ปัญหายามเขาไม่เข้าใช่ไหมเนี่ย
เออมันต้องเคลียร์ก่อนเพราะเขากลัวสายไฟขาด
ต้องเคลียร์อ๋อ อ๋อ
มันต้องให้สายตรวจนำ อย่ารัวเลย
ไอ้ห่า <laughs> ออกมาไม่ได้นะ
อย่าออกมานะ
นี่อยู่นี่ใกล้ๆเองครับ
น้ำเลยลงกันตั้งชื่อมาไม่กัน
ปัญหาคือยามไม่ให้เข้า ต้องรอ พี่คนขับรถออกจากบ้านนาตี 1ผมออกจากบ้านนาตี 3 6 โมงเช้ายังไม่ได้ลงเลย ไปครับไปลุ้นกันต่อครับ สือเข้าไม่ได้เหรอ
Nope.
ไม่มีหนังสือห้ามเข้าเหรอเข้าไม่ได้
Nope.
ต้องมีหนังสือผ่าน
ผมคุยกับทหารก่อนเนี่ยผมว่าย้ายปันจันลงตรงนี้
มีปัญหาครับยังเข้าหน้างานไม่ได้อยู่ ก็เลยต้องจอดรออยู่ตรงนี้ก่อนครับ ก็มาถึงแล้วครับอีกนิดเดียว แต่ว่าติดตรงป้อมยามครับ ยามไม่ให้เข้าอยู่ครับตอนนี้ ก็ต้องรอเอกสาร ยืนยันจากหน้างานขออนุญาตเข้าก่อนนะครับผม ถึงจะเข้าไปได้ครับ ตอนนี้ก็ต้องรอผู้รับเหมาประสานงานอยู่ครับ ขอใบผ่านทาง ให้เครื่องจักร เข้าหน้างานครับผม ตอนนี้ก็ได้แต่รอครับ ก็มาลุ้นด้วยกันครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป บ้าง สรุปรอ8 โมงเหรอ
ใช่ครับไอ้หน้างานก็มาเคลียร์
อ๋อ
อันนี้มันไม่รู้ว่าบอกตรงไหนเลย
ครับ
มันมาเคลียร์นี่
สรุปเดี๋ยวต้องรอ8 โมงเช้านะครับ
ไม่มีหนังสือเลยวะ นี่มันพามาไว้ในนี่เลยไว้ในร้านวันเว่ร้านน้ำบินเลย เออกาแฟก็ไม่ได้กินนี่บอกไปเบียร์ไม่ร้อยแล้ววันนี้ไม่ได้กินกาแฟไปเบียร์ เออ เบียร์ไปไหนไม่อะไรเลยบอกเลยว่าไม่ร้อยแล้ววันนี้ไม่ได้กินกาแฟ เดี๋ยวฉันไปกินเกิดเราที่แล้ว
ตอนนี้ก็8 โมงแล้วนะครับ
เออ
ก็ยังลงไม่ได้อยู่
2 hours later.
ตอนนี้ก็8 โมงครึ่งนะครับ ถึงจะเริ่มขยับได้8 โมงครึ่ง ถึงจะเข้าได้ครับ ตอนนี้เทรลเลอร์กำลังถอยตั้งลำครับ จะเข้าประตูนี้ครับผม เข้าไม่ได้ครับแคบ ทางเข้าทางนี้แคบครับผม เข้าไม่ได้อีกทางนี้ติดนี่ครับ ทางนี้ก็ติดรั้วเลย ฝั่งนี้ก็ติดรถนี่
เพราะว่าที่แนวรั้วช่องทางหนึ่งพวกนี้มันจะมีไอ้ ลวดหนามเขาขึงไว้ด้วยทีนี้ข้างบนมันจะเกี่ยวไป
นี่ครับกำลังประสานงานอยู่ครับ ไปเข้าอีกทางหนึ่ง แต่ก็ต้องประสาน หลายทางครับผม โอเคไปทางนู้นครับผม ไปติดตามกันครับผม ไปอีกทางหนึ่งครับทางนั้นจะใหญ่กว่าไปครับผม ผ่านเข้ามาได้แล้วครับ อีกนิดนึงก็ถึงหน้างานแล้วครับ ทางนี้ก็จะกว้างหน่อยสบาย เป็นทางที่เมื่อเช้าที่เราเดินเข้ามาดูครับ ไปครับไปลุ้นกันต่ออีกครับผม สรุปก็เข้ามาได้แล้วครับผม มาถึงจุดลงแล้วครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันครับผมขอบคุณครับ